เขาทำทุกอย่างมันได้รุนให้กันเมื่อกันไปหมดนะ ตรงนี้เป็นโขไอ้ เป็นโขโซ่ข้างประโดนานาได้ออกคลองละนี่คลอง ก็อย่าคลองไปก็มันท่อมกันหมดแล้วคลองนี่หัวน้ำลงไปทาพลาวเลยพายเรือขึ้นมาได้ทุกครั้งนะ นี่ข้างบัญชีจริงนี่
ซึ่งก็คือเป็นบ้านของพญาทะล่างฟ้าบุญคง
ครับ
อืม
จะอยู่บนนี้
แสดงว่าเขาสามารถค้นดีบุกลงทางนี้ได้ไปทางขาเปล่า
มันทอดลงทางหน้าได้เข้าคลองเป็ดถ้าคลองนู้นเป็นคลองย่อยสายน้ำนู้นไปเอาทาพลาวสายนี้ก็ไปเอาทาพลาว
ซึ่งก็คือมีร่องรอยลงทะลุงแหล
โรงท่าลุงเหอยู่บนนี้
ซึ่งกับครอกบดแหล
คลองเยาะเห
ยอกยอกแหล
เยาะเยาะอายุแค่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติท่าล่างนั้น ก็เก็บไปไว้แค่นั้นเขาตอนเขาขุดที่กลาง ขุดที่กลางพ่อมาเลยอาจารย์โมมันมีทางอิฐก็มีแล้วไอ้สระเบื้องรางมันกับเบื้องในลาดเยอะๆก็มี แล้วที่กลางนี่เป็นโก้ก็คุยขุดดินขุดเติมป่านนี้ไม่เลือดสระได้เลย
มีแล้วนะ
ไม่มีอะไรอาจารย์บอกว่าเข้ามาหมดทักทิศว่าไปก้อนอย่างใดที่กลางไปต้องสามก้อน
ซึ่งตรงนี้ก็คือเรียกในตึกใช่ไหมครับ
ก็เยอะในตึก
อืม
แต่มันอยู่ไม่นานนะอยู่เรา10 ปีแล้ว อยู่เรา10 ปี พอพญาท่าล่างผาห้านั่นเกตายแล้วทีนี้ก็ ตำแหน่งเมืองท่าล่างไปได้กับพระยาปัวพระยาท่าล่างหรือ ซึ่งเป็นลูกชายของพระยาสุรินทร์นั่นแล้วเขาย้ายเมืองท่าล่างไปอยู่บางโรง
อืม
อยู่บางโรงก็อยู่อะไรไป ในตึกตอนนี้เราไปโรงท่าเรื่องโรง
บางโรงสมัยก่อนที่กูไปสำรวจนั่นอย่างพบกำแพงปะการัง
ไอ้เท่านี้กำแพงเขาเฮ้ย
ป่านี้ไม่มีแล้ว
ไม่ได้สร้างนะกำแพงแค่นี้ผมคิดว่า เพราะว่าเรามัน
ที่ในตึกกันมีกำแพงปะการัง
เพราะว่าเหตุก็ไม่ได้สร้างเพราะว่าตอนนั้น
ไม่ใช่ในตึกไอ้บางโรงเมืองถลางบางโรงนั้น
เราไม่มีศัตรูแล้วพามาตกเป็นเมืองขึ้นก็อังกฤษ ที่ขึ้นมาสร้างเมืองตรงนี้
อืมใช่ใช่
ไอ้ใหญ่กลับมาจากมันจะไอ้ผังงาน
อย่างไรเนี่ยนะ
นี่มีเรื่องเยอะอย่างแต่ไม่เลือก
แต่ปาทินหวาที่ก้อนอย่างมีพระตึก
สะตึกแค่นี้ มันสะตึกเขาบอกนี่มันเจ้าข้องข้อนี้ได้ตามที่ขี้กลางเพชรนี่พวกลวกพ่อมมาเผือนพ่อมมาพุทธพ่อมข้าวมากันนะ หมอตอนพุทธขี้กลางนี่โอ้นกแค่เบืองเศษเบืองเศษอิตอย่างห้าได้อาจารย์นะ
อืม
นี่พอเขาทำส่วนถ้าเขาที่ไทยไปด้วยนะก็ไทยกรอบไปมาตอนนั้นมาตอนเด็กพอขี้กลางนั้นย่างตอนอย่างเท้าที่ก็ถาโกมือ ไม่ย่อย เปลี่ยนแปลงสภาพ
บ้านเจ้าเมืองอยู่ตรงนี้ไอ้ท่าแหลกงอเขาที่ไปไอ้ชาติรักเมืองอยู่ตรงไหนอะตรงนี้
น่ายุ่งนะ โน่นโน่นจ้ะฟันนะฟันนะ
ตรงนี้นะ
ครับ
อืม
ถ้าหลักเมืองนั้นหลักเมืองนั้นมีคลองไง
อืมอืม
คลองบางน้ำเย็นคลองทาพลาว
อืม อืม
มีคลองอยู่ซึ่งที่หลักเมืองตรงนั้นนั้นมีวัดอยู่
อืม
ในตึกนี่ก็น่าว่าเจ้าเมืองก็จะต้องอยู่ในตึกตรงนี้เพราะมันยกไปมุงเบื้องมุงแล้วจะแข็งแรงนะอาจารย์
อืม ในป่าทิมเราอย่างจะยิบนี่แต่ไม่เห็นเลยอ่ะนี่
ยัง ไม่มีได้เลยเพราะมันยืนกันซึ่งอิฐนั่นหมดก้อนมันจะอยู่บริเวณนี้ยังนะมีเบื้องหรือจะอยู่ติดแต่ส่วนนี้บางก็ไม่รู้ เนี่ยผมมันทำป่าย่างนั่นนะมันเทยไปแต่มันกลบ เราพื้นที่สภาพมัดไปเลย มองก็พุทธที่กลางตรงนี้ก็ได้เงินล้านกันนะมาก็ไม่นานนั้น30 กว่าปีมาแล้วโว้ นี่ผีลุมลุมทำนี่มันหนังจูนี่พอแดงนี้ คุดกันจะลึกเลย มีราคาเรือยุ่งนะ ไม่เห็นเรือได้เลย เนี่ยเทียนที่กลางอาจารย์ให้หลุมมัดเลย นั่งเลยตรงนี้ เรื่องเรือลงนี่ลงไม่ได้ พอแต่ก้อนนี่มันก็พุทธมันเป็นห้องสูงสูงอยู่นิดเนี่ยบริเวณนี้